ต่อไปเป็น เจ้าตัว U shape นะครับผม USD Switzerland นะครับ ใช่ไหม USD ดอลลาร์ดอลลาร์สวิสฟรังนะครับ ตรงนี้ผมคาดการณ์รอบที่แล้วว่ามัน จะเป็นขาลงไอ้ขาขึ้นนะครับ เพราะว่าติด demand แถวนี้ แต่ว่ามันก็ยังเป็น demand อยู่แถวนี้อยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ถ้าลบเจ้าตัวของ ตัวนี้ไปนะครับ ตอนนี้หลุด กราฟเนี่ยฟิโบนัชชีเนี่ยหลุดแล้วนะครับ หลุดจากข้างบนลงมาข้างล่างหลุดมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตีใหม่ ตีจากตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเข้าได้ก็คือเข้าที่โซนนี้เหมือนกันนะครับผม ปุ๊บถ้าเข้าโซนนี้ก็ยังมองขึ้นอยู่เหมือนเดิม คือลุ้นสวิงขึ้นไปนะครับ rebound ขึ้นไปเนาะ rebound ขึ้นไป เพราะฉะนั้นถ้าเข้าโซนนี้ เข้าแถวๆนี้นะครับปุ๊บ เป็นสีเขียว แล้ว stop loss อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าหลุดนี้ผมยอม หลุด ลงนี้ผมยอมนะครับผม สวิสฟรังขึ้นไปเนี่ย ก็ขอให้มันขึ้นไปนะ ไปที่ แนวต้านต่อไปก่อน นะครับ ก็คือตรงนี้แนวต้านนี้ก่อน เพราะว่า มันเป็นขาลงเนาะเล่นสวิงก็จะประมาณนี้นะครับ ชุบเข้าตรงนี้ รอตรงนี้ ย่อตรงนี้ อ่ะแล้วก็ขึ้นแถวๆนี้แล้วกัน ประมาณนี้ครับ แผน ก็รอ rebound ขึ้นนะครับ เพราะตรงนั้นลุ้นว่า USD จะต้องทำการขึ้นนะครับ ถึงจะ U shape การเนี้ยก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับ Fundamental ว่ายังไงนะครับผม Fundamental ตรงนี้ บอกว่าอยู่ อเมริกา GDP ดีกว่านะครับ เงินเฟ้อ ทาง U-shape ดีกว่านะครับผม ส่วนดอกเบี้ยอเมริกาดีกว่า 2-1 แล้วนะครับ Unemployment rate U-shape ดีกว่าเชฟสวิตเซอร์แลนด์ดีกว่าเพราะฉะนั้นเป็น2 เท่านะครับ PMI ตรงนี้ U-shape ดีกว่า 3 แล้วนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็มีลุ้นนะครับว่ากราฟ อาจจะลงได้ นะลงมาแถวนี้นะ อาจจะมีโอกาสลงมานะครับ แต่ผม กำลังมองว่าตรงนี้เป็นต้าน ที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผม เสี่ยงที่จะเล่นหน้า buy นะครับ เพื่อ stop loss แถวนี้มันสั้นดี นะครับ ประมาณนี้ ลุ้นไปทางนี้ อันนี้คือส่วนกราฟแล้วกัน บอกตรงว่า U shape นี่ส่วนกราฟ ค่าขึ้นก็ขึ้นยาวนะครับ อาจจะได้ TP แถวนี้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือส่วนกราฟแล้วกันนะครับ ไปดู time frame week ของ U shape ที่ผม bias ตัวนี้มากเลยนะ เพราะว่าเห็นไหมครับว่ามันเป็นแนวต้าน ที่แล้วด้วยเหมือนกัน หลายแนวต้านมารวมกันนะครับ time frame week เนี่ย ผมก็เลย bias ตรงนี้ว่ามันอาจจะขึ้นได้ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมกำลัง เขาเรียกอะไรนะ bias ไปนะครับ เหตุผลของผมคือประมาณนี้ครับ U shape นะ พอคลิปที่แล้วผมไม่ได้ ใส่ใจตัวนี้มันมากเท่าไหร่นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ